สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ 2566 ปี 2023 แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการร่ำรวยเงินทองเหมือนการกินปลาในวันนี้เลยนะทุกคนนะ ราดน้ำจิ้มแป๊ะซะครับทุกคนแป๊ะซะปลาช่อนครับ อร่อยมาก สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ 2566 ปี 2023 แล้วนะครับ วันนี้เราจัดเป็นเมนูมงคลเลยครับทุกคนปลาช่อนแป๊ะซะครับ เสียงแหบหน่อยนะครับทุกคน <laughs> แป๊บๆมาเริ่มปีใหม่แล้วครับ วันนี้วันที่1เลยนะครับทุกคนนิกกี้ถ่ายตอนบ่ายๆแล้วตอนเย็นๆก็ลงเลยครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเมนูมงคลสำหรับ คนไทยแล้วก็คนจีนด้วยนะครับการกินปลาแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ครับทุกคน น้ำจิ้มแป๊ะซะคืออร่อยมากกี้ทำเองครับ โอ้เนียนจิ้มซีฟู้ดมากินด้วยของกี้เอง แต่จริงกินแป๊ะซะนะเป็นน้ำจิ้มถั่วครับไม่ใช่ถั่วตัดนะทุกคนเดี๋ยวกี้จะทำเป็นคลิปแยกออกมาให้ครับว่า ทำน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน ทำง่ายด้วยครับ กี้ก็ไปดูสูตรใน YouTube มาแหละแต่พอดี บางทีเนาะเวลาเราไปทำจริงไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้ทำจริงแล้วอร่อยมากกินกับพวกผักต่างๆขอให้ทุกคนนะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการร่ำรวยเงินทองเหมือนการกินปลาในวันนี้เลยนะทุกคนนะ วันนี้ได้ปลาช่อนตัวเบอร์เริ่มมาเลย เดี๋ยวจะให้ที่บ้านกินด้วยครับ เป็นเมนูสังสรรค์ด้วยนะทุกคนแป๊ะซะน่ะ คนอีสาน คนแถวบ้านกี้ชอบกิน ปลาช่อนเนื้อแน่นหวานมาก ราดน้ำจิ้มแป๊ะซะจะเป็นน้ำจิ้มถั่วอ่ะผสมซีฟู้ดลงไปหน่อยนึง ต้องกินกับ ผักกาดขาวนะทุกคน ถึงจะเข้าเดี๋ยวลองกินกับสลัดดู ปีใหม่ไปฉลองไหนกันก็อย่าให้ถึงขั้นเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะครับ <laughs> เอาแต่พอดีเอาแต่พองาม กี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าอยู่ support กันมาคอยให้กำลังใจติชมปรับปรุงกี้ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับจริงๆนะขอบคุณจริงๆนะครับ ผักกาดขาวเข้ากว่าครับเข้ากว่าครับเพราะว่าเขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว แล้วพวก น้ำจิ้มอะไรเงี้ยมันจะอร่อยถึงเนื้อ เดี๋ยวกิน เดี๋ยวคำนี้เสร็จเดี๋ยวตักไปให้แม่กินนะครับแม่จะได้ชิม แม่รอกินจนแบบแม่หิวแม่กินข้าวไปก่อนละ <laughs> น้ำจิ้มเด็ดมาก เราทำเองอะเนาะทุกคนมันไม่ได้ห่วงเครื่องครับ ใส่เต็มที่ครับ เอ้า ไหนว่าจะตักไปให้แม่ <laughs> มันกินเพลินๆครับ จริงๆกินปลากินอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นความเชื่อของคนจีนนะเขาต้องไม่กินหมดด้วยนะทุกคนต้องกินให้เหลือกินเหลือใช้ครับ แบ่งกันกิน น้ำจิ้มหก อร่อย ตักไปให้แม่แล้วครับมาเรามากินกันต่อทุกคน ปีใหม่เนาะทุกคนเนาะก็ฉลองกันแบบเต็มที่ รวมญาติรวมมิตรนะครับ แต่เสียงเนี่ย ไม่ใช่เมื่อคืนนะครับไม่ใช่ตอนเขาดาวนะเพราะว่าเขาดาวกี้ไปสวดมนต์ข้ามปีมาครับ เสียงนี้ พอดีไปเที่ยวลาวมาก็เลยแบบว่าจัดเต็มหน่อย <laughs> จังใดกาสบายดีพี่น้องฟังลาวเด้อที่แบบดูกีอยู่ยังไงกี้ก็แบบว่าขอบใจหลายๆแบบว่าไปเที่ยวลาวแล้วมวนแฮงเจอแต่แบบคนรู้จักนะ ก็ดีใจนะมี FC พี่น้องฝั่งลาวขอบใจหลายๆ ปีนี้ ข้ามไปเที่ยวเมืองปากเส ไปหาเลาะอยู่แถวนั้นมวนหลายจะไปคืนเดียว แมงวัน กินกับผักกาดขาวนี่มันอร่อยจริงๆทุกคน เนื้อปลาช่อน แป๊ะซะเนี่ยจริงๆเป็นคำมาจากภาษาจีนแป๊ะซะแปลว่าเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เหมือนนึ่งเปล่าๆครับทุกคน เมนูเปิดปีแรกๆเดี๋ยวกี้จะแบบเปิดปีหมายความว่าเนี่ยคลิปเนี้ย2คลิปแรกเนี่ยครับจะเป็นเมนูอาหารมงคลนะครับ กินปลากินเส้นกินหมู อย่างเงี้ย ปลาช่อนสดมาก คล้ายๆกับการกินเมี่ยงปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยครับคน แต่แถวบ้านกี้เขาจะเรียกแป๊ะซะครับอย่างเงี้ย กินแป๊ะซะกันกินแป๊ะซะ ทำน้ำจิ้มถั่วกินกัน หอมแดงกระเทียมรากผักชีครับผัดลงไปใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลเคี่ยว แล้วก็ใส่ถั่วใส่พริกป่นจบ อร่อย คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไปกินต่อกับที่บ้าน ใครที่กำลังเดินทางกลับ เพราะว่าบางคนก็เริ่มเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่ากลัวรถติดเพราะว่าปีนี้หยุดไม่เยอะด้วยเนาะก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ กี้ก็ไม่มีพรอะไรอวยพรให้ทุกคนหรอก กี้ก็ไม่ได้เป็น อะไร <laughs> แต่ว่าก็ส่งความห่วงใยถึงกันและกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการเลยนะครับ น้ำจิ้มวันนี้อร่อย ไม่ติดเปรี้ยวจนเกินไป บางรอบมะขามเปียกมันเปรี้ยวไปอย่างเงี้ยเราคุมยากครับ อีกคำหนึ่งคำหนึ่งกำลังเพลินๆ กินพวกนี้มันแล้วมันเพลินทุกคนมันได้เคี้ยวผักกินอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆไงครับ บรรยากาศสบายๆ อยู่บนครับ อากาศดีดี กลางคืนนี่หนาว กลางวันนี่ร้อน <laughs> แต่ก็ไม่ร้อนมากครับมันแบบ ลมเย็นๆเดี๋ยวถ้าออกแดดอ่ะก็จะร้อน มันเพลินนะทุกคนเนาะกินเมนูพวกนี้ ว่าจะหยุดก็ยังหยุดไม่ได้ โอเค เอาละครับทุกคนเป็นเมนูเปิดปีเมนูมงคลนะครับทานปลาชีวิตจะได้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับลื่นไหลเหมือนปลาที่ว่ายในน้ำอันนี้คิดเองนะครับอะไรที่ดีเราก็คิดไปเถอะครับพูดไปนะครับอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหนพูดออกมาครับแล้วชีวิตเราก็จะเป็นในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาแล้วครับทุกคนนะครับยังไงก็ส่งความสุขถึงทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ปี 2023 นี้นะครับยังไงวันนี้กี้ลาเพียงเท่านี้ <laughs> กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินคลิปนี้เสียงพูดแบบไม่เต็มปาก <laughs> สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย